จังหวัดขอนแก่นนะคะร่วมหารือกรณีสมัชชาประชาชนจังหวัดขอนแก่นขอให้พิจารณาการช่วยเหลือสนับสนุนงบประมาณแล้วก็เสนอขายที่ดินให้กับรัฐบาลค่ะ
ครับ ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นครับนายประเสริฐลือชาธนานนท์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับเป็นประธานประชุมหารือ กรณีสมัชชาประชาชนจังหวัดขอนแก่นขอให้พิพากษาขออภัยครับขอให้พิจารณาช่วยเหลือสนับสนุนงบประมาณและเสนอขายที่ดินให้กับรัฐบาลนะครับโดยกลุ่มสมัชชาประชาชนจังหวัดขอนแก่นจำนวน100 คนครับได้รวบรวมรายชื่อคัดกรองผู้ยากจนเพื่อขอรับการสนับสนุนเงินงบประมาณจากรัฐบาลเพื่อมาซื้อที่ดินสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินรายละ5 ไร่นะครับ
โดยการซื้อที่ดินจากสมาชิกสมัชชาที่เป็นหนี้สินแต่มีที่ดินเป็นของตนเอง มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินถูกต้องแต่ไม่ต้องการขายที่ดินให้นายทุน ต้องการขายให้ส่วนราชการเพื่อนำมาจัดสรรให้ผู้ยากจน โดยนายประเสริฐลือชาธนานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ขอให้ทุกส่วนราชการที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับปัญหาร้องเรียน ได้จัดทำข้อมูลหลักเกณฑ์แนวทาง และช่องทางการขอรับความช่วยเหลืออย่างละเอียด เพื่อช่วยเหลือตอบประเด็นข้อร้องเรียนของกลุ่มต่อไปค่ะ